โอเคเริ่มเนาะ อ่าซันนี่ปลั๊ก
ครับผม
ครับ
แต่งไหมคะ
อุ้ย
เอ้ย
ตะกี้เราก็ spoil ไปเยอะแล้วใช่เรา
<laughs> โปสเตอร์เขาขนาดนี้แล้ว
spoil ไปยันโปสเตอร์แล้วก็ให้คนลุ้นดีกว่าครับว่าแบบงานแต่งของเราจะเป็นยังไงอ่า
อืม
มันมันมันจะมีการพลิกอะไรตามที่เราเห็นไหมหรือต้องยังไงอะไรบ้างกับสำหรับงานแต่งของคู่เราในวันนี้
อืมก็ต้องรอติดตามครับแต่ทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสุขกับพวกเราแน่นอนครับใน
อ่า
อีพี
ใช่
พิเศษนี้
อย่างที่บอกเขาว่าแบบ ตอน part ที่อยู่ในจอเนี่ยเราก็แบบหวานกันเต็มที่แล้วแต่พอมาในแบบ
อืม
Special Episode ของเราก็ต้องหวานขึ้นไปอีกแล้วอันนี้เราต้องมารอดูแล้วครับว่าจากแผนการรักร้ายจะมาเป็นแผนเซอร์ไพรส์ยังไง
อื
อ่
เออ
ม
อุ้ยแสดงว่าวันนี้ก็คือจะไม่พ่อแง่แม่งอนแล้วจะแบบว่าสาดความหวานกันแบบจุก
า ก็หวานแต่ว่าเรื่องครอบครัวเนี่ยก็ต้องมีเหมือนกันอ่าแอบ
อืม
spoil นิดนึงแต่ว่า
ครับ
ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีครับเอางี้ดีกว่า
ๆอ่ะอ่ะไหนๆก็ผ่านไปเอ่อเจ็ด อี พี เนาะจนมาถึงวันนี้แล้วแอบถามนิดนึงเนี่ยค่ะมีแบบว่าซีนแบบว่าที่เราชอบชอบกันบ้างไหมคะเออ
ครับ
อืม
ที่จริงชอบทุกทีทุกทุก
ขอพูดถึงนิดนึง
ทุกซีนในทุก
ทุกซีนเลย
อี พี ก็จะมีซีนโปรดอยู่แล้วครับ
เอาขอขอ
ใช่ครับ
สักสักหนึ่งเออที่เราแบบนี้
ซีนโปรดสักสักหนึ่งคนละหนึ่งละกันอะไรอย่างนี้เผื่อใครไปย้อนดูจะ
อ
อ่า
ได้อ่่ะ
า ครับผมก็ของพี่เนาะเป็น ของผมเป็นซีนจับมือซีนแรกในออฟฟิศของสายลมครับที่น้ำเหนือมาตามแล้วก็สายลมก็ดึงมือเข้ามาบอกแล้วบอกว่าเรียกผมว่าลมลมเฉยๆครับ
อืมลมเฉย
ทำไมอ่ะทำไมถึงชอบซีนนั้น
จริงๆมันเป็นคิวแรกของพวกเราด้วยเป็นการจับมือครั้งแรกของตัวละครด้
เพราะได้จับมือเหรอ
<laughs>
วยแล้วก็เป็นคิวที่พวกเราถ่ายทำกันซีนแรกด้วยครับแล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นคิวที่สนุกแล้วก็มีความสุขไปกับตัวละครครับ
มือนุ่มไหม
เออ
อ่าโอเคอ่าโอเค
ครับของผมก็จะเป็นซีนที่ wakeboard ครับก็คือมันจะเป็นซีนที่ผมเคยตอบว่ามันยากแต่ว่าผมก็ชอบซีนนี้ที่สุดเหมือนกันก็คือซีนที่พระอาทิตย์ตก
อืม
ผมชอบองค์ประกอบของภาพครับว่าแบบมุมมันดีแล้วมันภาพออกมาคือแบบสวยมากมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนอินไปกับตัวละครได้ด้วยครับณภาพตรงนั้น
อือหือ แสดงว่าความฟินก็คือยังไม่ได้จบแค่นี้แน่นอน
ใช่ครับ
อ่ะแอบถามนิดนึงวันนี้นะคะวันนี้น่าจะเดี๋ยวแฟนๆได้รอติดตามแล้วแต่อยากจะรู้ว่าคำว่าพิเศษเนี่ยมันจะพิเศษแค่ไหน
โอ้
ยังไงดี
เอา
ถ้าเปรียบเป็นอาหารว่าพิเศษใส่ไข่อันนี้ใส่ไข่ประมาณแผงหนึ่งอะครับ
เออ
โอ
เอ้ ย
คอเลสเตอรอลขึ้นเลยลูก
ใช่ครับอันนี้
เออ ไขมัน
เชื่อว่า อี พี พิเศษของเราคือครบรสมากครับ ไม่ว่าจะเป็นสนุก ภูมิใจชื่นใจอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ทุกคนจะได้รับอารมณ์ที่แบบเต็มเปี่ยมเลยครับ
ใช่อิ่มเอมใจแน่นอน
แต่เราได้ดูกันแล้ว
ยังไม่ได้ดูเลยครับ
ยังไม่ได้ดูเหมือนกันเลยครับ
อ่าแต่ว่าระหว่างถ่ายทำนี่ก็คือแน่นอนว่าไม่ไม่แผ่วแน่นอน
ใช่ครับ <laughs>
อ่ะเดี๋ยวจะต้องส่งตัวละครเขากลับไปสู่นิยายเนาะเรา
ครับผม
ยังไงบ้างครับ
ครับก็ถึงซีรีส์พวกเราจะจบไปแล้วเนี่ยผมยังอยากให้ทุกคนผู้ชมทุกคนนะครับแบบว่างๆก็ลองนึกถึงสายลมกับน้ำเหนือบ้างว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ตอนนี้เขาน่าจะทำอะไรอยู่ครับก็สายลมกับน้ำเหนือก็น่าจะมีความสุขครับ
ครับผมก็ถ้าให้น้ำเหนือผมก็ให้น้ำเหนือเป็นครูของผมละกันครับ ก็คือเหมือนเขาเข้ามาสอนเราในหนึ่งบทเรียนก็คือเรื่องนี้เหมือนกันเราส่งกลับเขากลับไปแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามเขาต่อไปครับว่าแบบลองลองนึกก็ได้ว่าแบบเขาจะไปใช้ชีวิตยังไงต่อหรือว่าถ้าคิดถึงก็กลับมาดูกันได้ครับ
อ่า ใช่อยากให้เขามีชีวิตต่อในจินตนาการของทุกคนครับ
อ่ะแล้วสำหรับอ่าซันนี่กับปาร์คล่ะคะเออเออคู่ของเราอ่ะในนั้นอ่ะเออจบไปแล้วแล้วคู่ของเรายังไงต่อเอ่ย
ครับ
มีอะไรต่อไหมครับ
แล้วก็ยังอยู่ด้วยกันต่อเหมือนอยู่แล้วอ่าแบบว่าช่วงนี้ทำงานครับก็คือเจอหน้ากันแบบแทบทุกวันเลย
ครับผม <laughs>
ก็คือตั้งแต่รู้จักกันมาคือยังไม่มีช่วงไหนที่ห่างกันไปยาวๆเลยครับคือแบบอยู่อย่างนี้กันตลอดเจอหน้ากันทุกวัน
ตัวติดกันตลอดเลยเธอ
ใช
อันนี้บอกเฉยๆหรือว่าขิง
่ อืมผส
ยังหลังครับ
ผสมผสมแล้วกันครับ
ผมว่ายังหลัง
เออ
เออแสดงว่าคือต่อให้แบบว่าซีรีส์จบแล้วเออ special ไปแล้วอะไรเงี้ยเรายังมีอะไรให้แฟนๆติดตาม
<laughs> ครับ อืม
ใช่ครับก็รอติดตามพวกเราในงานอีเวนต์ต่างๆหรือว่า กิจกรรมต่างๆครับ
ใช่ครับก็คือติดตามได้ในทุกแพลตฟอร์มของ MeMindY Official เลยครับ
ใช่ครับ
งานซีรีส์หรือ fan meet อะไรมันจะมีอะไรไหมสำหรับคู่ของเราในในต่อไหม
อ่าอันนี้ก็ต้องรอติดตามเหมือนกันครับใช่ว่าจะเป็นยังไงหรือว่าจะมีที่ไหนอะไรอย่างนี้ครับ
ต้องรอติดตามครับ
แต่เราอยากมีไหมคะอยากแบบว่าเออได้ได้แบบว่าเจอแฟนๆไปอีก
อืม เราสองคนก็อยากอยู่แล้วอยากเจออยากเจอกับทุกคนอยากสร้างรอยยิ้มแล้วก็อยากเห็นรอยยิ้มทุกคนด้วยครับ
อยากมีครับ
อ่ะแอบถามย้อนไปนิดนึงเนอะซีรีส์เราเนี่ยพอเอ่อวันที่ฉายเนี่ยคือแบบว่า คนพูดถึงเยอะมากเวลาเราเข้าไปอ่านแล้วมันมีอะไรที่แบบว่าเอ้ยเราแบบ happy บ้างไหมคะแบบช่วยฟูใจเราอะไรอย่างงี้
มันเหมือนกับแบบอาจจะมีกิมมิคเล็กๆที่เราใส่ไปตอนเราแสดงอะไรอย่างเงี้ยครับจนพอเราได้มาอ่าน feedback ว่าแบบคนดูสังเกตเห็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบดีใจครับเหมือนกับว่ารายละเอียดของเราแบบผู้ชมทุกท่านก็เก็บรายละเอียดไปกับเราครับ
ดีใจ ใช่ครับอย่างที่บอกว่าพวกเราทุกคนแบบทีมนักแสดงทุกคนรวมถึงทีมงานคือตั้งใจทำกันมากเพราะฉะนั้นเวลาเราอ่านคอมเมนต์แล้วเจอแบบทุกคนชื่นชอบอย่างเงี้ยเราก็ดีใจแล้วก็เหมือนแบบว่าคุ้มที่เราตั้งใจกับมันอะไรเงี้ยครับ
อืม
งั้นให้ฝากค่ะ
ให้ให้ฝ่ายทางติดตาม
ให้แบบว่าติดตาม
อ่า
เออติดตามพวกเราครับ
พวกเรา
ครับผมก็ถึงพวกเราจะจบไปเจ็ดตอนแล้วแต่เราก็ยังมี อี พี พิเศษนะครับแล้วนอกจากนั้นก็ฝากติดตามพวกเราในทุกช่องทางของ Me My Why Official ด้วยนะครับ
ครับทุกคนสามารถรับชมย้อนหลังนะครับได้ทาง Vimeo Official ทาง YouTube นะครับแล้วก็ iQIYI ส่วนเวอร์ชัน Special Episode นะครับทุกคนก็ดูได้ใน Vimeo หรือว่า iQIYI เหมือนกันครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ